สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเรานะฮะที่เกิดจาก Action Market นั้นนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะฮะสิบหก แท่งก็อยู่สักประมาณ ห้าพัน กว่าจุดนะครับ เมื่อวันศุกร์ไม่ได้วิเคราะห์นะเมื่อวันพฤหัสนะเราบอกว่ามีโอกาสจะย่อตรงแล้วได้อีกชุดโดยเปอร์เซ็นต์การลงนะมันจะมีไม่เยอะแล้วเพราะว่าอยู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับแล้วแผนที่เราวางไว้นะฮะว่ามันมีโอกาสที่จะลงมาทดสอบเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีเหลืองก่อนตั้งแต่ week ที่แล้วแล้วนะครับว่าผลปรากฏว่าก็ลงมาขยับลงมาเรื่อยๆนะฮะได้นิดเดียวแต่นะฮะณปัจจุบันนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะเกิดการพักตัวค่อนข้างจะเยอะเพราะว่านะฮะเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะฮะแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะฮะเพราะว่าเขาอยู่ในโซนที่เรียกว่า over เยอะแล้วนะครับนะฮะอาจจะมีการลงมาทดสอบอีกนิดนึงแล้วก็ลงมาได้ไม่เยอะนะเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะฮะเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ของรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เป็นปลายๆแล้วนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้เท่านั้นนะฮะโมเมนตัมก็อยู่ที่เมื่อประมาณต้นเดือนนะฮะก็เป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเนาะย่อย่อตัวลงมาในการเคลื่อนที่ระยะกลางแต่โมเมนตัมฝั่งขาลงนี้นะครับเป็นการพักตัวของรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่เกือบเกือบรุนแรงไปแล้วนะครับนะฮะแรงขายนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับแล้วก็ตอนนี้มีแนวโน้มว่าจะลดลงแล้วนะครับนะมีแนวโน้มว่าจะลดลงก็คือเรื่องของ supply effective มากกว่าส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆนะฮะมีโอกาสที่จะเริ่มการพักตัวหรือว่าเป็นเบรกปลายเทรนนะฮะเป็นเบรกปลายเทรนเรานับเป็นเทรนนะตรงนี้เป็นเทรนนะมีโอกาสที่จะเบรกปลายเทรนแล้วนะครับเมื่อในระยะไกลนะครับบอกว่าขอพักๆอยู่บริเวณนี้ก่อนนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆเท่านั้นนะฮะเราวิเคราะห์กันมา สองสาม week แล้วว่าลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับเป็นการเบรกยาวๆเลยเป็นการพักตัวหรือมีโอกาสจะย่อตัวลงได้ไม่เยอะเท่านั้นดังนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟหรือว่าโซนคาดการณ์มันจะมีรอบสัญญาณแคบๆเท่านั้นนะครับผลปรากฏว่านะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยรวมนะฮะก็จะเป็น เป็นแนว sideway down นะครับแล้วก็ demand zone ที่เกิดจะเป็นเล็กๆ แคบๆ เท่านั้นกราฟจะวิ่งก็ต่อเมื่อเป็น action market เท่านั้นที่เหลือก็ยังคงทรงๆทรุดๆไปเรื่อยๆ เนื่องด้วยนะฮะเมื่อ week ที่แล้วนะครับเราวิเคราะห์ตลาดแล้วนะครับว่าปัจจัยกระทบค่าเงินโดยรวมนะครับยังส่งผลทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะกระเตื้องขึ้นในระดับหนึ่งนะครับทำให้นะฮะส่งผลราคาทองคำได้ มีโอกาสจะย่อตัวลงได้แต่ย่อตัวลงได้ไม่เยอะจะออกแนว sideway ซะมากกว่านะครับก็เป็นไปตามที่เราวางแผนกันไว้นะฮะก็ไม่ได้เดินทางไปไหนไกลนะฮะ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่ากำลังมีโอกาสที่จะขยับขึ้นนะฮะแต่การขึ้นครั้งนี้นะครับเป็นการขึ้นเพียงแค่ท่าเป็นการขึ้นเพื่อที่จะจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นโดยรวมนะฮะเขาก็ยังคงอยู่ในกรอบนะครับสำหรับ Money Management เนาะพูดถึงกรอบก็ Money Management ใน Time Frame นี้นะครับดึงดึงไปสักนิดนึงนะสักประมาณนะฮะ ห้าหกพันจุดนะฮะโดยประมาณเพราะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนี้นะครับอยู่ปลายปลายนิดนึงแล้วนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับแต่ลงจะไม่เยอะแล้วจะเริ่มเป็นหลุมแล้วนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะฮะเขาเป็นหลุมๆเท่านั้นนะครับยังไม่สร้างโมเมนตัมขนาดใหญ่ที่เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงชัดๆได้เลยนะครับตอนนี้ก็ เหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับมีโอกาสเนาะกำลังจะเกิดการพักตัวนะเป็น sideway ออกข้างซะมากกว่านะครับทำไมกราฟยังคงเคลื่อนที่ไปไหนไม่ได้สักทีก็เพราะว่าตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงขายนะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับส่วนแรงซื้อนั้นหนักเลยยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่า อ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่เป็นขาลงที่เป็น sideway down เท่านั้นนะครับในระยะใกล้นะครับมีโอกาสจะขึ้นไปพักตัวหรือจบรอบสัญญาณฝั่งขาลงชุดนี้ก่อนแล้วกราฟถึงจะเดินทางนะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณที่เกิดจาก Action Market เมื่อวันศุกร์นะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงตอนนี้เดินทางมาแล้วนะฮะก็อยู่ทรงๆสักประมาณ พันจุดสิบแปด แท่งนะพันจุดถือว่าน้อยมาก นะฮะเมื่อ week ที่แล้วนะฮะเราก็วิเคราะห์กันไว้อยู่แล้วนะครับเราบอกว่ามีโอกาสจะย่อตัวลงได้ตาม Action Market ที่เกิดขึ้นนะครับที่ว่านะฮะ ผลกระทบนะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินต่างๆนั้นนะครับยังคงส่งทำให้ค่าเงินดอลลาร์เกิดการกระเตื้องขึ้นก็ส่งผลทำให้เป็นสมการปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับยังทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้น ราคาทองคำนั้นมีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้แต่ย่อตรงได้ไม่เยอะนะผลปรากฏว่าก็ขยับนิดเดียวก็ ไม่เยอะถือว่าไม่เยอะนะครับการเคลื่อนที่แบบนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะฮะบอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะฮะแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะฮะเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อกำลังจะเกิดการพักตัวอีกสักช่วงหนึ่งก่อนก็ตอนนี้ก็เวลาที่ตลาดกำลังเริ่ม action เท่านั้นนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้ก็กำลังหดตัวกลับหาศูนย์ก็หมายความว่านะครับก็เหมือนไม่อยากจะลงคือการมีการเด้งขึ้นไปเพื่อที่จะจบรอบจบรอบสัญญาณการเคลื่อนที่หรือว่าเกิดการพักตัวหรือว่า form pattern ใหม่ก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นลักษณะการเคลื่อนที่ของ sideway down ที่อยู่ปลายเทรนแล้วนะครับปลายปลายกรอบช่วงนี้หรือว่าใครจะมองเป็นลักษณะที่เป็นเทรนขาลงนะฮะหลายวันที่ผ่านมาก็ในกรอบใหญ่กรอบการวางแผนนะครับตอนนี้ก็อยู่ปลายแล้วจะจบรอบแล้วนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแต่เช้านี้นะฮะแรงซื้อแรงขายเหมารวมไปเลยนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆเท่านั้นนะครับยังไม่เป็นรอบสัญญาณที่เดินทางได้แรงๆก็เนื่องด้วยปัจจัยกระทบค่าเงินนะฮะที่ส่งผลทำให้ราคาทองคำนั้นนะครับยังคงย่อตัวลงได้ไม่เยอะนะฮะย่อตัวลงมาได้ไม่เยอะนะครับส่วน ปัจจัยกระทบค่าเงินในวีคนี้นะครับปัจจัยโดยรวมนะครับยังคงนะฮะส่งเสริมทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงนะครับโดยรวมนะครับมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงในต้นสัปดาห์นะครับส่วนปลายสัปดาห์นั้นมีโอกาสจะกระเตื้องขึ้นก็อาจจะมีเกิดการพักตัวบ้างนะครับนะฮะดังนั้นนะครับเมื่อ ปัจจัยกระทบค่าเงินที่เป็น real time นะฮะส่งผลทำให้นะฮะมีโอกาสราคาทองคำมีโอกาสจะกลับขึ้นมานะฮะทดสอบในแนวนะฮะ resistance เดิมก่อนนะครับในแนว resistance เดิมก็อยู่สักประมาณนะฮะแนวเส้นจิตวิทยาสักประมาณเส้นสีเหลืองก็คือจากราคาปัจจุบันนะครับขึ้นไปได้ก็สักประมาณพันจุดก่อนนะครับแล้วกราฟถึงจะเดินทางฟอร์มตัวเป็น pattern ที่หา demand แล้วก็ supply zone เจอนะครับดังนั้นนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ ใครจะเปิดออเดอร์ล่างนะครับหรือว่าเป็น supply zone นี่ก็แคบนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ใครจะเปิด demand zone นะปัจจุบันก็ยังไม่ใช่ demand zone ที่เกิดขึ้นนะครับจะต้องให้กราฟเขาฟอร์มตัวก่อนอย่างน้อยจะต้องเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับก็คืออยู่เหนือเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีฟ้าของเราก่อนนะครับแล้วขึ้นไปอยู่ในกรอบทดสอบนะครับจากเส้นแนวจิตวิทยาสีฟ้านะครับขึ้นไปสีเหลืองก็อยู่ที่สักประมาณพันกว่าจุดหรือว่าจากราคาปัจจุบันนะครับขึ้นไปสักประมาณ สี่ พันสี่ร้อย จุดก่อนนะครับ แล้วมีมีพักตัวฟอร์มนะฮะเราถึงจะหา demand zone เจอแบบนี้นะฮะเรียนไปแล้วนะครับเรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับทีนี้เรามาดูในการวางแผนในกรอบการเคลื่อนที่นะครับกรอบการเคลื่อนที่ลักษณะการกรอบการเคลื่อนที่อยู่ประมาณนะฮะจากราคาปัจจุบันขึ้นไปประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับแบบนี้นะครับดังนั้นนะครับ หากเขาจะเดินทางนะครับเขาจะต้องจากราคาปัจจุบันเขาจะต้องนะครับเดินทางสีเขียวเนาะนะฮะจะต้องนะครับขึ้นไปทดสอบแนวเดิมก่อนนะครับแต่หากเขาจะย่อโตลงมานะครับเขาจะต้องขึ้นไปทดสอบแนวเดิมแล้วกลับลงมาในแนว support เดิมก่อนนะครับถึงจะวางแผนเราจะเห็นได้ว่านะฮะลักษณะการเคลื่อนที่หรือว่ากรอบการวางแผนนะครับใครอ่าใครคิดว่านะฮะใครที่วางแผนที่จะเป็น supply zone ก็คือเตรียมหาออเดอร์ที่จะเปิดฝั่ง sell นั้นอ่ะมันจะแคบนิดนึงนะครับมันจะแคบนิดนึงเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับมัน <coughs> มันเป็น sideway down ดังนั้นนะครับแรงขายในตลาดจะเริ่มลดน้อยลงแล้วนะฮะใครเรียนไปแล้วเรื่องกลไกนะครับว่าทำไมเรามองไปเทรนขาลงนะครับแล้วเราเปิดออเดอร์ sell และกราฟมันเด้งขึ้นนะฮะเด้งขึ้นอันนี้มีคำตอบอยู่แล้วนะครับในบทที่สองเรียนไปแล้วนะครับส่วน คนที่จะหา demand zone เพื่อที่จะเกิดหาจุดกลับตัวที่ดีที่สุดนั้นนะครับแต่ต้องอยู่ในกรอบสีเขียวนะครับกรอบสีเขียวอย่างน้อยกราฟจะต้องสร้างฟอร์มให้เกิดกรอบสีเขียวหรือว่ากรอบตามลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็น demand zone ก่อนถึงจะวางแผนนะครับแบบนี้เนาะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ